เปิดคลิปที่เกาหลีแล้ว นั่งรถมา5 ชั่วโมง เพื่อรถราง
ปกติก็ลุงลังพลุงพลังนี่พลุงพลังหนัก
นี่ชุดอะไรคะ
ชุดแมลงแทะแมลงแทะ
อะไร
เศร้าอ่ะ
ไม่ใช่ ทำอะไรอะ
ออกกำลังกาย
ทำกายทำไมอะ เพราะหลังโรงแรมมี
ปิดกี่โมง
ร้านครีมตุ๊กตา
เดี๋ยวดูซิ ปิด5 ทุ่ม
ดีใจไหม
นี่ได้เล่นละอ่านว่าอะไรพี่พี
กังชนเหรอ
คำชอน
คามชอน
คำชอน
พูดเกาหลีสิ
คำชอนคำชอน
ที่นี่เป็นเมืองที่ติดทะเลนะครับ บุ๋มกระโดดลงน้ำไหมคะ
ไม่ทำไม่เป็นจ้าไม่ทำไม่เป็นจ้า
ที่เกาหลี ก็ เป็นแผนรอบปีใหม่รอบนี้เรามีแผนไปเก็บสตรอเบอรี่วันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ไปปูซาน ก็จะไม่ซ้ำกับทุกๆรอบเนาะก็ตอนนี้กำลังนั่งรถไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ฟาร์มนะครับเพราะบอกอยู่ที่อินชอนประมาณ1 ชั่วโมง แล้วก็ จริงๆวันนี้แผนก็คือไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วไป outlet พรุ่งนี้จะไปปูซาน
ไม่ แผนคือไปเอาเลทสตรอเบอรี่คือเพิ่ม
<laughs> ก็พรุ่งนี้ไปปูซานครับก็จะไปปั่นจักรยานอะไรเดี๋ยวจะได้เห็นเนาะโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูเนาะว่าเป็นไงโอเคอร่อยไหมครับ <laughs> นี่น่าจะแบ่งอย่างเดียวเลย
ก็อยากให้ชิมไง
โอ้โห โอเคเรามาถึงแล้วที่เก็บสตรอเบอรี่แล้วเขาโวยวายอะไรกันไม่รู้
เลย ปกติก็ลุงลังอยู่แล้ว
อะไรนะ
ปกติก็ลุงลังพลุงพลังนี่พลุงพลังหนัก
นี่ชุดอะไรคะเป็นสาวเกาหลีไหม
ชุด แมลงแทะ
อะไร
เศร้าอ่ะ
ก็เขาปลูกสตรอเบอรี่กันเป็น เหมือนในโดมอย่างนี้นะครับ
นี่ไงหิมะพี่พีท
แล้วก็มีหิมะด้วย หิมะที่พื้น
หิมะดำเหรอ
เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่แถวอินชอนครับ ก็เดินทางมาเมื่อกี้จากโซลชั่วโมงหนึ่งแม่กำลังเตรียมตัว แต่งหน้าทาปาก โอเคเรากำลังจะไปเริ่มเก็บกันแล้วครับ
ระวังนะคะมันไม่เรียบ
แม่สวยแล้ว
ฮะ
แม่สวยแล้ว
แม่สวยแล้ว
ปิดฝาได้
ก็คือต้องเก็บแบบที่
ฟรีเหรอคะ
ปิดฝาได้คนละเท่าไหร่นะครับ
20,000 วอน
20,000 วอนนะครับมาเก็บ
ก็เท่าไหร่540
500ผมชอบกินนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับพอเข้ามาข้างในแล้วมันเป็นฝ้าเพราะว่าข้างในมันชื้นอะ
พวงเบ้อเร่อเลยค่ะสตรอเบอรี่ของแม่ นี่สวยไหมคะ
ไหนไหนไหนโชว์หน่อย โอเคเราเก็บสตรอเบอรี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนขึ้นรถไฟไปปูซานเลยนะ
เอาถั่ว
อะไรทำอะไรหลับก่อนเลยเหรอ พรุ่งนี้รถไฟกี่ชั่วโมงครับ โอเคเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปเอาเลทแหละก็จะไม่มีอะไรเนาะ วันนี้เราไปปูซานอยู่บนรถไฟแล้วเป็นไงคะไม่ได้นั่งรถไฟนานแค่ไหนล่ะ
แม่เลย
หา หนุกไหมคะ
ใช่ไหมคะ โอ้ยไงเหรอ
เมื่อกี้วิ่งนะ
หนูไม่วิ่งเลย
บูมชิวเหรอ โอเคเราอยู่ในรถไฟนะครับนั่งรถไฟ3 ชั่วโมงไปปูซาน รอบนี้ก็จะถ่าย vlog ที่ปูซานเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันตลกอะวันนี้วันที่2นะครับเมื่อวานไปเก็บสตรอเบอรี่มาแล้ว
ข่าวแล้ว
โอเคเรามาถึงปูซานแล้ว ครั้งแรกของหนูได้ไหมคะดีใจไหมเมื่อกี้เราทำอะไร
หลับตอนแรกมันเป็นนี่การนอน6 ชั่วโมงกว่าตอนนี้เหลือ4แล้ว หลับอย่างเดียวเลย
<laughs> นอนสบายไหม
เธอคอหัก
สบายอ่ะ
สบายก็แย่แล้วพี่พีท
เราถึงปูซานแล้วโอเค
ป้าทำน้ำหกใส่หนู ป้าทำน้ำหกใส่หนู กระจุยกระจายแล้วตื่นจากความฝันเลยอ่ะแล้วตื่นมาแบบงงๆอะไรวะเนี่ย
แล้ว เราวันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวกลางวันก่อนเป็นแบบหม้อๆแล้วมีชีสแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟแล้ววันนี้ไปถีบรถรางข้างทะเลนะครับ มันเป็นรถรางอะไรไม่รู้ดังๆอันเล็กๆเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปกินข้าวนะครับอีก20 นาทีเป็นหม้อๆแล้วมีชีส
อือฮึ
ให้หนูกิน
หืม
ดีไหมคะ
ฮะ
ร้านอาหารกลางวัน เป็นบุฟเฟ่ ต้ม บักเหรอ เป็นบุฟเฟ่นะครับเป็นต๊อกตักเองอย่างนี้แล้วก็มีชีสด้วย เพิ่งเคยเห็นที่นี่แหละตลกดีอร่อยไหมคะ
แบบปรุงเอง
อะไรนะ
แบบปรุงเอง
<laughs> แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราจะไปคาเฟ่ที่กินกาแฟแล้วก็ไปถีบรถรางกัน เรามาถึงแล้ว ชื่อมิปโป station นะครับเขาเข้าใจมาตลอดว่า มันเป็นรถไฟที่เราต้องถีบ มันเป็นรถไฟฟ้า โอเค กำลังเข้าไปนะครับ นี่มันเป็นสกายแคปซูล อยู่ข้างบน เอาหน้าบุ๋ม จบแล้ว มาถึงแล้วได้เจอแคปซูลแล้วเป็นไงบ้าง ปลื้มไหม มาไกลไหม หนุกย่างเรามาต่อคิวเราขึ้นแล้ว
ต้องเอาหน้าหนูตัดไปกับหน้าปลา ที่ตอนเห็นแคปซูล
ปั๊บ
หน้าหนู
หน้าหนูเป็นไงล่ะ แล้วมาทำอะไร
เรามาทำอะไร
เราได้เดินเข้ามาแล้ว มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นกล่อง กล่อง มายากลำบากมาก
ได้นั่งกล่องของขวัญ
นะ เราได้นั่งกล่องของขวัญเหรอ
ใช่เราได้นั่งกล่องของขวัญ เราได้นั่งสีชมพู
รถไฟจิ๋ว เราได้ขึ้นแล้ว พักหนึ่งแล้วเรานั่งเขาบอกว่ามันครึ่งชั่วโมงมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ นั่งรถมา5 ชั่วโมง เพื่อรถราง เมื่อกี้ตอนปลาเจอรถรางปลาทำหน้าไงนะ แล้วผมล่ะ คันนี้มีตาด้วย
เป็นนี่เป็นซานตาคลอส
ซันตาคลอส
บางอันมีหูกวาง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็กล่องของขวัญ
หนุกยังคะ บุ๋มคุ้มไหม
นี่ตาน่ารักดูดิ
นี่ไงกวาง
เขาชอบทำคอนเทนต์กัน5 ชั่วโมง เพื่อสิ่งนี้นะ
นี่อะไร เหรอ
ดีไหมคะ
อือฮะ
จบแล้วโอ้ยรถแคปซูลกลับตัวตรงนี้
น้องยูเทิร์น
บุ๋ม bye bye รถ
นี่ไง
bye bye เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่ในรถไฟเราเห็นคาเฟ่ที่ <laughs> ทำอะไรอ่ะไม่ใช่ ทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทำไมอ่ะ
อากาศดี
อากาศดี
อากาศอย่างนี้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเสร็จยัง
เปิดร้านให้หมาใหม่ ทำแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
นี่ก็ยิ่งนี่เป็น10 ล้านนะตึกเนี้ย
แบบดิบๆอ่ะ
แบบดิบๆหรอกะ
เนี่ย
อันนี้
แบบปูนดิบอ่ะปูนเปื่อยอ่ะ
อ่ะปูนดิบปูนดิบ
ไม่เข้าใจอ่ะพี่เอา
พี่เข้าใจบุ๋มพี่เข้าใจบุ๋มทุกอย่างนั่นแหละ เรามาอยู่ที่โรงแรมแล้วมันเป็นโซนแบบ เป็นเหมือน
ด้วย แม่ด้วย
มันเป็นโซนเหมือนแบบเมียงดงแบบว่าที่ปูซานนี่ไง
ไหนอะ ไม่มีเลยพี่พีทต้องเดินเข้าไปในซอยปะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปดูกันข้างในนะครับเพราะหลังโรงแรมมี
ปิดกี่โมง
ร้านคีบตุ๊กตา
เดี๋ยวดูซิ
แล้วก็โอลิฟยังด้วย
ดูก่อนว่าปิดกี่โมง
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
หันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน
แป๊บนึงปิด5 ทุ่ม
ดีใจไหม
นี่ได้เล่นละปิด5 ทุ่ม
ไม่เราจะขึ้นไปนอนเลย
ก็พีทก็ไปสิอยู่แค่นี้หนูเดินได้
บุ๋มต้องขึ้นไปนอนกับพีทสิ ไหนหันหน้ามาสิ
4 ทุ่มครึ่ง
หันหน้ามาบอกแล้วว่าจะไปนอนแล้วเดี๋ยวหันหน้ามาบอกว่าจะไปนอนนอนเปล่า <laughs> มันก็น่ารักดีนะที่เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูคล้ายๆเมียงดงจริงๆ
เอาแม่ไปไหนแล้วอยู่นี่
โอเคหลังจากที่เดินไปเดินมาก็ แผนการสำหรับคืนนี้คือคีบตุ๊กตาแน่นอนแล้วล่ะ เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้ก็พรุ่งนี้ เราจะมีแผนไปขึ้นกอนโดล่าแล้วก็ไปดูเมืองที่แบบเป็นเมืองโบราณของเขา ก็ว่ากันอีกทีพรุ่งนี้นะเมืองปูซาน ค่ะ เช้าแล้ว เรามาเปิดคลิปตอนเช้าที่สตาร์บัคอ่ะ <laughs> ข้างโรงแรมมีสตาร์บัคด้วยน่ารักมาก แล้วก็วันนี้แผนก็คือเราจะไปขึ้นกระเช้าแล้วตอนบ่ายก็จะไปหมู่บ้านเหมือนที่มันเป็นแบบหมู่บ้าน วัฒนธรรมอะไรสักอย่างของเขาไม่รู้ถูกไหมคะ ไหนพูดอีกทีได้นอนแล้ว <laughs> ไม่เราเสียไปตัวหนึ่งไม่เสียไปแล้วตัวหนึ่งตอนนี้เหลือตัวเดียวนะครับ
มันเสีย
มันลิงก์กันไม่ได้ ทุกคนมากินกาแฟตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง แล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จก็จะไป ที่ต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกัน โอเคเรามาถึง cable car แล้ว นั่งไปไหนคะ
นั่งไปกลับ
ไปกลับไหน
กรุงเทพ โซล
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับมันเป็น ตึกตึกอะมันชื่อปูซาน
อะไรคือตึก
Air Cruise
น่ารักคืออะไรแต่เป็นตึกตึก
นี่หน้าตาอย่างนี้ เห็นไหมครับ
เขาให้ลูกอมมา
เพื่อให้ผมจะได้ชมวิวแล้วกินลูกอมไปด้วยไงดีใจไหม
อะไรอ่ะ เอาแล้วเขาอ่ะไม่ใช่
บ๊ายบายเหรอ
ไม่ไปไกล
บ๊ายบายไกลไกลรออยู่ บ๊ายบายกัน ที่นี่เป็นเมืองที่ติดทะเลนะครับ บุ๋มกระโดดลงน้ำไหมคะ
ไม่ทำไม่เป็นจ้า
เราลง cable car มาแล้วเรากำลังจะไป rooftop ของที่นี่นะครับโอเค พอออกมาข้างบนมันมีเจ้าชายน้อยนะครับไปถ่ายรูป
매일 똑같은 하루가 지겨워 여긴 so boring 아무 의미 없던 날 흥미로운
ถึงชั้น2นะครับ ก็ จะเป็นคาเฟ่น่ารักเลย
여기에 새로운 걸 찾고픈 걸 나를 버리고 흥미로운 걸 Show me, take me 더
มาแล้วถึงแล้ว <laughs> อันนี้หนูเรียกมันว่าหมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านเจ้าชายน้อยที่เขาบอกกัน
ใช่เจ้าชายน้อย
ไม่ใช่หมู่บ้านสีสีที่เป็นเหมือนหมู่บ้าน
พาสเทลว่าพาสเทลหรือหมู่บ้าน
อ่านว่าอะไรพี่พี
กังชนเหรออ่านว่าอะไรครับ
กลาง
คามชอน
คำชอน
คามชอน คามชอน
คำชอน
พูดเกาหลีสิ
พาสเทล
คำชอน
<laughs> โอเคเรากำลังจะไป คำชอน เรามาถึงเจ้าชายแล้วนี่คือคิวเจ้าชายอยู่นู่น ที่เขาถ่ายกันเยอะๆใช่ไหม
ก็เห็นดีปลามาเราไม่เดินตรงนี้ง่ายๆ
ได้ไหมกะ
อยู่ตรงนั้นไม่ต้องนั่งตรงนั้น
เดี๋ยวเรารอคิวถ่ายกันนะครับนู่นทุกคนมารอมุมนี้อย่างเดียวขึ้นมาวันนี้เพื่อมุมนี้เท่านั้นครับ นี่มันก็เป็นวิวภูเขาแบบเป็นบ้านบนภูเขาครับ เมื่อกี้คิวยาวมากยืนต่อแถวประมาณครึ่งชั่วโมงได้กว่าจะได้ถ่ายครับ อะไรนะ
อะไรอ่ะ lucky bag คืออะไร
ถุงโชคดี
ไม่มีอะไรเป็นแค่ถุงเนี้ยเหรอ
โอเคไปลงจากเขากัน
โอ้ยหนาวหู
bye bye เจ้าชายน้อย โอเค ฝ่าฟันมาถึงรถไฟแล้ว จบทริปปูซานแล้วดีใจไหม สนุกไหมครับ อะไรสนุกบ้าง ฮะ อะไรสนุกบ้าง พูดว่าอะไรก่อน
รูปสนุก
ฮะ มา
รูปสนุก
มากับพี่สนุกไหม มาพี่สนุกอ่ะ สนุกไหม โอเค bye bye นะครับ จบแล้ว นี่คือ วิ่งขึ้นมา รถไฟ ลากกระเป๋า